พร้อมพวงมาลัยจะมาเลยครับผม
อ๋อ ขอบคุณครับยินดีครับ
เดี๋ยวแป๊บมาละ
ครับ ยินดีครับพี่ครับขอบคุณนะครับครับผมครับ ตอนนี้ได้ยินก่อน อันนี้เบอร์อะไรยัง ขอบพระคุณครับไปละ มันนะจับกันมาได้เขตเขามีถึง13เบอร์ก่อน วันนี้ผมบอกคนโกชุมคนเนี้ย คนที่หมู่เฮาเคยเลือกเป็นสจมา2 เทื่อละ8 ปี เป็นรองนายกอบจสมัยก่อนหน้านั้นก็เป็นครูมงฟอร์ด ไปเป็นสจเมืองป้าวแหงไปเป็นสสพรรคพลังประชาชนตอนนั้นเชียงใหม่มี11 เขต11 คนเป็นได้กำเดียวเปิ้ลยกเลิกไปอย่าง รัฐมนตรีกระทรวงทุกกระทรวงทำเนียบนั่งมาหมดละ วันนี้จะขอมานั่งในหัวใจของพี่น้องแม่โจ้แห่งกัน สสเบอร์8เบอร์ดีกับเดียวเลขจะออกกันเนอะ2 ตัว 3 ตัวอย่างผมว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ไปเสี่ยงโชคกันเอากรรม พี่น้องครับ นี่อย่างผมถึงอยากเป็นผู้แทนราษฎร นี่อย่างผมถึงอยากกลับมาเป็นสสแห่งครั้งหนึ่ง พี่น้องเข้าใจนะครับวันนี้อำเภอสันทรายของเราเนี่ยมันกว้าง
เกือบจะโค้งสุดท้ายแล้วความมั่นใจขนาดนี้มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ตอนนี้ก็มั่นใจเต็มที่ครับหลังจากที่ได้ออกไปพบปะพี่น้องประชาชนเกือบครบทุกตำบลละผมก็ใช้เวทีปราศรัยอย่างเงี้ยนะครับเจอผู้คนได้อธิบายถึงความตั้งใจได้อธิบายถึงนโยบายได้อธิบายถึงเหตุผลก็ทำให้คนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นและผมก็เชื่อว่ากระแสตอบรับตัวผมเองและประพักเนี่ยนะครับดีวันดีคืนในตอนนี้ครับ
สองพรรคใหญ่มีความกังวลไหมครับที่เป็นคู่แข่งนะครับตอนนี้
ก็ธรรมดาครับเนื่องจากว่าพรรคเขาเนี่ยมีกระแส แต่ผมเชื่อว่าวันนี้พี่น้องในเขตเลือกตั้งผมเข้าใจละว่าเราจะเลือกผู้แทนราษฎรแบบไหนที่ผ่านมาเขาก็เลือกตามกระแสแต่วันนี้ กระแสทั้งสองเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงไปมากนะครับแต่ยังไงก็ตามการต่อสู้เนี่ยผลสุดท้ายอยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องประชาชนเราก็หวังว่าเราจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่พี่น้องประชาชนจะตัดสินใจเลือกเรา วันที่ 8 กุมภาพันธ์ครับเป็นวันเลือกตั้งเป็นการเลือกตั้งครั้งสำคัญเป็นการเลือกตั้งที่คนไทยทุกคนพวกเราทุกคนต้องออกไปใช้สิทธิ์กันให้มากที่สุดก็หวังไปอย่างยิ่งว่าผมโสภณ โกชุมครับจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องอำเภอสันทรายตำบลเหมืองแก้วตำบลดอนแก้วตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมให้เป็นตัวแทนไปรับใช้ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ